หลายครั้งครับที่เราเข้าไปอยู่ในบรรยากาศของการสนทนาของผู้สูงวัย หรือว่าผู้มีประสบการณ์ เรามักพบว่าโดยส่วนใหญ่การสนทนาจะเป็นเรื่องราวของความยากลำบากในอดีต แต่สิ่งที่เรามองเห็นว่ามันขัดแย้งกันก็คือ ในระหว่างการนำเสนอบรรยากาศไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศเฉพาะบุคคลหรือว่าบรรยากาศกลุ่ม กลับพบว่าเป็นบรรยากาศที่มีความสุข ก็เลยทำให้เรานึกถึง หนังสือเล่มหนึ่งของนิ้วกลมครับหนังสือทักษะความสุขที่เรามักจะหยิบมาอ่านเพื่อเตือนสติ ปรับทัศนคติของตัวเองเวลาที่เราเจอบรรยากาศขุ่นมัวเราก็จะหยิบเล่มนี้ขึ้นมาอ่านเป็นประจำ โดยเนื้อความตอนหนึ่งเขาได้พูดถึงหมื่นพันความสุขที่เรามักละเลยในชีวิตประจำวันของเรา เขาบอกว่ามีการทดลองหนึ่งเกิดขึ้นที่มหาวิทยาลัยหนึ่งเขาส่งข้อความไปถามนักศึกษากลุ่มหนึ่งถามทุกวันครับ โดยถามวันละหลายๆ ครั้ง ถามว่าปัจจุบันเนี่ยที่ส่งข้อความไปถามเนี่ยคุณมีความสุขหรือเปล่า ปรากฏว่าคำตอบมันก็ปะปนกันไปแล้วแต่บรรยากาศที่มันเกิดขึ้นแล้วแต่สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน แล้วแต่สถานการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ละนาทีที่เขาได้ตอบนั้น พอถามไปหมดแล้วปุ๊บเขาก็รวบรวมเอาคำตอบทั้งหมดมารวมกัน แล้วก็ถามไปเพิ่มอีกหนึ่งคำถาม ถามว่าแล้วโดยรวมที่ผ่านมามีความสุขหรือเปล่า เกือบ 100%ตอบว่าโดยรวมในอดีตที่ผ่านมานั้นมีความสุขมาก เขาบอกว่าจริงๆ ตัวตนของคนเรามีอยู่ 2 ตัวตนก็คือ 1 ตัวตนในเชิงประสบการณ์ แล้วก็ 2 ตัวตนในเชิงความทรงจำไอ้ตัวตนเชิงความทรงจำเนี่ยแหละครับ ที่เก็บร้อยเอาความสุขที่ผ่านมาโดยที่เรา ไม่รู้ตัวในปัจจุบันว่าเราเก็บเอาความสุขมาอยู่ เราผ่านความสุขมาอยู่นะ แต่จริงๆเรากลับมาโฟกัสอยู่กับตัวตนที่เป็นตัวตนเชิงประสบการณ์ ก็คือตัวตนในปัจจุบันเนี่ย เราเจออะไรเราก็ จะตอบสิ่งนั้นทันที ถ้าปัจจุบันเราดูแล้วไม่มีความสุข เราไม่ happy เลยเราก็จะบอกว่าชีวิตเราเนาะไม่มีความสุข เช่นเดียวกันครับ เมื่อย้อนกลับไปถึงเรื่องราวของผู้สูงวัยหรือผู้มีประสบการณ์ที่เล่าเรื่องราวในอดีต นั่นก็หมายความว่า จริง ๆ แล้ว ตอนนั้นที่เขาเล่าเรื่องราวของความลำบาก มันลำบากจริง ๆ นะ ถ้าย้อนกลับไปจริง ๆ เมื่อก่อนเทคโนโลยีการแพทย์ไม่ดี เท่านี้ เทคโนโลยีทางด้านวิทยาศาสตร์ไม่ดีเท่านี้ เทคโนโลยีการสื่อสารไม่ดีเท่านี้ เครื่องมือเครื่องไม้ในการแบ่งเบาภาระการทำงานก็ไม่ดีเท่านี้ นั่นหมายความว่าในอดีตต้องลำบากแน่นอนครับ แต่พอผ่านมาถึงปัจจุบันเขาบอกว่าเขามีความสุข นั่นก็หมายความว่าในความลำบากที่ผ่านที่พบเจอมาแต่ละวัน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  จนถึงปัจจุบันนี้ มันมีความสุข ทุกวันอยู่ แต่บางครั้งเราไม่ได้โฟกัสที่ความสุข เราโฟกัสผิดเรื่อง ดังนั้นวันนี้เราก็จะต้องมีความสุขแน่นอน เราต้องเจอความสุขแน่นอน เราลุกออกจากบ้านไป